สวัสดีครับน้องๆ นี่มาไปเช็คครับ เช็คครัว เดี๋ยวดูรถพี่นะ ว่าจะสุดหรือไม่สุด ชิ้นหน้า Animal Bob เวอร์ชันน่าจะเวอร์ชัน2เวอร์ชัน2สูง 8.25 ดึงอะไรมันแบบสุดอะ สุดทุกท่า ก็ดูหลายๆคลิปสิครับน้องๆก็ดูไว้ ปลอกแฮนด์ก็ Animal นะครับ stem อะไร ฟิตไบครับฟิตไบดูหน้า BSD ครับ BSD ตัวแรก ขอบล้อ Federal ปัดเงามานิดนึง ยาง Shadow ครับ บริจาคมาเหมือนกันน้องๆรถนี้มีแต่แบบประสบการณ์อ่ะน้องๆ เป็ก Animal ครับ โปรดิวบริจาคมา <laughs> โปรดิวอีกละ ใครอยากได้เป็กใหม่นะครับ ไป ดูในเพจ View House 41 อะไรกำลังลงคือแบบโอ้โห คือแบบพร้อมจบอ่ะ น้องๆไปดูกัน เฟรมนี้ตำนานเลยนะ <laughs> อเล็กดีเวอร์ชัน1ครับอเล็กดีดูไว้ดูไว้อเล็กดี ถ้าเห็นแล้วก็ส่งมาด้วย <laughs> รุ่นแบบ โหคือแบบ กายได้อะครับน้องๆกายได้อะใครอยากทำตามก็ ทำได้ บันได คิงครับ บริจาคมาเหมือนกัน ได้บริจาคมาเหมือนกัน <laughs> ขาจานซับโรซ่าตัวแรกเลย น่าจะเป็นตัวซิโมเน่ ก็ ใบจานโอดิซี่แบบตันโซ่แอนิมอล แต่ต่อมาบ้างละ เบาะแอนิมอลครับ ของไนเจล หลัง ซอครับ ซอพัส ขอบก็ซอพัส ซี่นี้ไล่เบาครับ ยิ่งกว่าไทเทอ่ะบอกเลยน้องๆ จะทำตามก็ทำได้นะแล้วก็ห้ามกาด กึ่งเอง500 บาท กึ่งเอง แบบหนาๆ อันนี้เป็น G Sport ครับ นี่ G Sport ฝั่งนี้ น้องๆเป็นไงมั่ง เจอมอมแมมพี่เข้าไป พวกเองก็หนาวแล้ว น้องๆ โอ้รถคันนี้นะแบบ ประเมินไม่ได้อ่ะน้องๆ คือว่าแบบ step นี้มันสุดว่ะ สำหรับพี่นะ ถ้าใครอยากทำตามก็ ได้หมดอ่ะ แฮน 8.25 จริงๆอ่ะ ถ้าอยากสุดกว่านี้ต้องใส่ front load อะครับน้องๆ แต่ช่วงนี้แบบ เอวไม่ค่อยดีอ่ะ <laughs> เอวแบบไม่ค่อยดีอ่ะน้องๆคือแบบเจ็บอ่ะ <laughs> คลิปนี้ก็จะลงช่วงตรุษจีนนะครับน้องๆ แต่พี่อ่ะแม่งสุดตีน เห็นยังอ่ะ เห็นยัง <laughs> เห็นยัง เห็นยังน้องๆ เสื้อมาแล้วครับน้องๆ เจอแน่ OSABMX ครับ คือแบบเสื้อแบบพร้อมวิ่งอ่ะน้องๆ ต่อแป๊บนึงถ้าใครสั่งก็สั่งได้ที่เพจ OSABMX เลยน้องๆ ฝากติดตามหน่อยนะ
You know the deal, I come with nothing but the real.